หน้าตากล่องของตัวนี้นะคะ ตัวนี้หน้าตากล่องของเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ นะคะเขาจะมีคนผิวสาวผิวเข้ม กับสาวผิวขาวนะคะ เนื้อเขาก็จะออกขาวอย่างนี้ค่ะ มีสีให้เลือก5โทนนะคะ กล่องเขาจะเป็นกล่องแบนค่ะ ถ้าเป็นของซัมมิตกล่องเขาจะเป็นกล่องแบนนะคะ ตาพระราชินีอังกฤษอยู่นี่ค่ะ ส่วนเลกกิ้งของซัมมิตเนี่ยจะแพงสุด แพงที่สุด นะคะ กล่องเขาจะเป็นสีชมพูเป็นเลกกิ้งเลยนะคะ เลกกิ้งของเขาเนี่ยจะเนื้ออยู่ที่560 ดีเนียเหมือนกันกับตัวเนื้อไทยนะคะ หนาเท่ากัน เขาไม่ทำเนื้อบางตัวนี้แล้วนะคะ เลกกิ้งของซัมมิตเนี่ยทางร้านเราก็จะลดอยู่ที่ 50% ค่ะ นะคะ เลกกิ้งจะเป็นกล่องสีชมพูนะคะ ค่ะ